ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปลดบล็อกการดาวน์โหลดไฟล์ในบราวเซอร์นะครับ ในกรณีใช้ได้ทั้งเป็นระบบ อี อาร์ พี หรือว่าจะเป็นโปรแกรมต่างๆที่ใช้บนผ่านบราวเซอร์ สำหรับลูกค้าอาจจะเจอปัญหานะครับ อย่างตัวอย่าง ตอนนี้ผมจะ ดาวน์โหลด Export ไฟล์ Excel เห็นไหมครับว่าระบบมันบล็อกการดาวน์โหลด เราจะต้องมากดอนุมัติทุกครั้งหนึ่ง ทุกครั้งไป อ่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นโปรแกรมที่ใช้ประจำทุกวันอยู่แล้ว มั่นใจไม่มีไวรัสไม่มีอะไรก็ไปปลดบล็อกได้เลย อย่างในตัว Google Chrome ตัวนี้นะครับ ที่ส่วนมากคนก็ใช้ Google Chrome แหละมีปัญหา คลิกไปที่ไม่ปลอดภัยตรงนี้ได้เลยครับ กดไปที่การตั้งค่าเว็บไซต์ครับ โอเคครับ ในส่วนนี้ให้เลื่อนลงมาครับ ให้มองหาเนื้อหาที่ไม่ปลอดภัยครับ ตรงนี้ครับ เห็นไหมว่าค่าเริ่มต้นระบบคือบล็อกไว้อยู่ สำหรับคนที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ ดูสัญลักษณ์ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันครับ หรือถ้าใครไม่มีปุ่ม ไม่ปลอดภัยตรงนี้ก็เข้ามาที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็มาที่การตั้งค่า ตรงนี้นะครับ แล้วก็ความปลอดภัยความเป็นส่วนตัว แล้วก็เข้าเลือก ยู อาร์ แอล นั้นๆมาได้เลย ในส่วนนี้ก็เข้ามาที่นี้เรียบร้อยแล้วก็ ปลดบล็อกจากบล็อกเป็นอนุญาตไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค เห็นไหมระบบจะมีขึ้นมาให้โหลดหน้าต่างใหม่ครับ กดโหลดใหม่เข้าไปครับ เพียงเท่านี้ลองทำการ ดาวน์โหลด Export ไฟล์ออกไปใหม่ ระบบก็จะไม่ถามนะครับ เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ง่ายๆใช่ไหมครับ เพียงแค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ